อสมจังหวัดตากใช้วิธีการเดินเคาะประตูบ้านเลยค่ะตรวจสอบคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงที่เข้าไปในจังหวัดนะคะตอนนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือใช้วิธีการให้กลุ่มเสี่ยงเข้ารับการตรวจหาเชื้อเชิงรุกค่ะ ประชาชนในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแม่อายค่ะระหว่างวันนี้พรุ่งนี้หลังมีประวัติเดินทางไปในสถานที่เดียวกับที่มีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดวันนี้จังหวัดเชียงใหม่รายงานพบผู้ป่วยใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบ คนรวมผู้ป่วยสะสมขณะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่ผู้คนเดินทางไปรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่คลินิกไข้หวัด โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองนครสวรรค์หลังผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นนะคะผู้ป่วยสะสมล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ คน จังหวัดตากค่ะอสมประจำหมู่บ้านแม่ปะเหนือตำบลแม่สอดเดินสำรวจชุมชนตรวจสอบว่ามีบุคคลเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง สิบห้า จังหวัดเข้ามาอาศัยในหมู่บ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือไม่ตรวจวัดอุณหภูมิและแนะนำให้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน หลายจังหวัดภาคเหนือมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างพะเยาพบผู้ป่วยใหม่ สามสิบเอ็ด คนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ